แค่เคิง
สบายดีจ้าพี่น้อง
แค่เคิงอ่อนน่ะ
อ้อนบ่ลูก
<laughs> มื้อนี้เราสิมาเลาะตลาดซื้อเครื่อง
สวัสดีจ้าป้าลุง
ซื้อเครื่องกินแล้วก็ซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนนางน้อยเด้อจ้า สบายดีแล้วแม่
สบายดีนะสองเทื่อแล้วลูก
อ๋อบ้านวันนี้เราก็สิไปเบิ่งว่าสิได้ซื้อเพนเลยแน่เนาะ
เตรียมไว้ทั้งส่ง
เพิ่นเข้าไปซื้อในพุ่นเนาะ
นี่ได้อยู่อยู่
แล้วบอก
ชิ้นบ่
บ่ร้านใดก็ตามอีแม่แล้วบ่
ยก
ให้เขาเข้ามาเบิ่งในพุ่นก่อนนะคะที่เราเคยซื้อตลอดนี่ได้อค่ะนี้
ผมโตเป็นอ่าเป็นแม่คือเด้
ตีนตีนเฮามีล่ะ
ได้ไหม
เอาสีฟ้าหรือสีดำ
ฮะ
เอาเอาเอาเนี่ยเอาแนวละสีบ่ไว้เอาสองสี
เออ
สิ้นนะบ่แม่นเอาแนวละสีดำอันหนึ่งแล้วก็ฟ้าอันหนึ่ง
แม่ก็ปืนเด้อ
เลือกอะไรจะเสียปุ่มตัวใดฮะ
นี่ดำหนึ่งฟ้าหนึ่งเนาะเสือเด้
แม่น
เสือจะน้อยจังค่อยให้เป็นเรือเบิ่ง
นี่ได้ไหม
ใส่ต้องได้แท็กวันนี้
แกะอีกบ่ได้เลย
นี่เรากำลังหาให้อยู่
มาทีเด้อ
มือเดียว มาแล้วมันนอนกันนะโอ้
แม่อืมเด้อ
ตาอยู่หั่นนะน้องมุกนะ มันมีแค่บ่
บอกอ่ะมีแท็กบ่
ตอนเท่าใดนี่ฮะ
คอมอันเนี้ยสี่สิบ
สี่สิบพุ่นแล้วน้องมุกเอ้ยบ่ได้มีตีน
ใช้ตีนทางพื้นหาสิบหาพันสามเป็นเจ้าก็ได้ไปคืน
ต่อมาก็มาเบิ่งเซอร์ต่อ ชิ้นได้แล้วสองผืนมีสีดำสีฟ้า
อยากบ่
แทกแทกเอาเนาะมันจังง่าย
ให้ผลบอกคอยวะของฮับสินสอบอันนั้นฟอร์มบอกพอดีวะ
บ่ดีแล้วลูก
ถ้าพอดีเอาอันนี้แหละ
เบอร์ยังหานะคะ
สามหก
เอาสามเจ็ดบอก
โอ้สามเจ็ดสิใหญ่เลยลูกเอ้ย
ถ้าเขียนยากแล้วจะต้องเอาเบอร์สามแปดมาให้
อ่าเครื่องน้องมุกนี่เพิ่นสิได้อ่าไปเอาอยู่โรงเรียนเลยจ้ะเพราะว่ามันเป็นชุดของโรงเรียนเลยมื้อนี้มีแต่
มันกระโปงได้โซ่เองบอก
อานะก็สิลองลงสุดเด้อจ้า
ใส่แบบนี้บอก
อืม
เอาตัวนี้บอสค่ะ
มันก็สิทำอีแห่ลูก
นี่ตัวนี้แม่ว่าตัวนี้หมักตัวเบา
เอาแน่นี่เบิ่งหาหาแฟนแน่นี่นี่ตุ่มหัวหนึ่งเอาตุ่มปื้มโลหนึ่งทงพร้อมแน่พี่น้องพ่อยซ่าใส่ไปโรงเรียนมีเสือสองตัวสองผืน
กระเป๋า
เงินทอนสองพันได้ อ๋อน้องหูนี่กินขนมบ่เนี่ย แถมขนมให้ได้ อ่าขอบใจขอบใจวิกซอไว้ไว้
ใจแล้ว
ขอบใจนะ <laughs> ที่เราหาสุดในไรเนี่ยมึง
อืมเริ่มตาได้บินกองมาทางนี้ สบายดีจ้า
สวัสดีจ้าป้าลุง
มาหอดเทินหอดซานแล้วพี่น้อง
มาหอเทือนเลยพี่น้องเอ้ย ไปซื้อเครื่องให้นางน้อยเพิ่นเนาะ
สิได้เข้าโรงเรียนแล้ว
เพราะว่า สิได้เข้าโรงเรียนได้ยานมันบ่ถูกบ่ทันมันหยังนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเซ็นเอกสาร ไปเซ็นเอกสารถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะก็สิเป็นวันที่หนึ่งเดือนเดือนสิบเอ็ด
แม่นสิได้เข้าโรงเรียน
สิได้เข้าโรงเรียน มีหยังแหน่
เดี๋ยวเบิ่งนะลืม
ปึ้มโลหนึ่ง
เท่าเหลือก่อนนะสามสิบห้าเนาะ
สามสิบห้า
ประมาณร้อยหนึ่งเต็มเต็มๆเลยพี่น้องเลยร้อยเลยสามสิบห้า
ร้อยกว่ากว่านั้น
ร้อยกว่าๆบอก
นั่นแหละร้อยปะร้อยปลาย
ก็ประมาณนี้แหละเขาก็ไม่ได้ซื้อเครื่องเพลหลายพี่น้องเลยปีนี้เพราะว่า
เลย ทงนี่ให้เพิ่นพายทงแน่นี่แหละไป
สบายจิบเอาปุ้มแล้วเข้าเลยเท่าเลยก่อนนี้
อ่าสี่สิบพัน
สี่สิบพันกว่าร้อยร้อยกว่าเนาะ
อ่า
ร้อยกว่าคือเก่า <laughs> ถุงมันประมาณนี้แหละ
ร้อยร้อยสี่สี่สิบร้อยร้อยยี่สิบบาท
แมนนี่อุ้ย
เสือ
มีเสื้อขาว
เสือขาวนี่สิมีซองโตเด้อเจ้าลูกสักเด้อจะหน่อยเด้อลูกสักเด้อ
อ่าคอย
เสื้อขาวนี่มีอ่า
น้องมุกจ้าไปซื้ออยู่
แขนสั้นแขนยาว
แขนสั้นกับแขนยาว
ห้องเรียน
แขนสั้น
ส่วน ส่วนสินก็มีสองพื้นแต่ว่าหยิบอยู่ในตลาดเลยพี่น้องเอ้ย
แมน
เกือบ
อืมน้องมุกก็สิซื้ออยู่แต่ห้องเรียน
ใส่ดินในนี้
เกือบใส่ดินของอีแม่ แล้วก็มีของน้องมุกพร้อมใส่
อืม
อืมแต่ว่าน้องมุกเธอก่อนแล้ว
ของน้องมุก
น้องมุกเจอก่อนแล้ว
ส่วนนี้เป็นเกิบที่นางน้อยจีโอ้ยใส่แปลงเห็นอะไรพี่น้อง เอื้อนี่ประมาณนี้
อ่า
คิวเลย
แค่นั้นของใหม่ของมัน
รวมเครื่องทั้งเบิดเครื่องนางน้อยนี่ก็เบิดเท่าสองแสนป่ายพูดแล้วนี่รวมเกิบพร้อม
ของใหม่นะฮะเนี่ย
ของน้องมุกมี
รวมค้ายิบพร้อม
ของน้องมุกมีแต่ซื้อ
ปิ้งไก่เซโนสงสัยสิได้กินนะสิตำหมักทั่วแล้วกินกินปิ้งไก่เด้อ
ทำอิดว่าสิไปอันตลาดแรงก็ไปฮอดแล้วเขาเจ้ายังไม่ทันอันนั้นพี่น้อง
อืม นี่เพิ่น
มัน
ของ
ไม่
แถมอันนี้
น้องมุกอันนี้นะ
เพิ่นแถมเนาะเพราะว่า
อันนี้ของน้องมุกมาเป็นทัด
เพิ่นบอกว่าซื้อหานเพิ่นประจำแล้วก็
โอ้โอ้ โอ้
เพิ่นแถมให้
แถมขนมพร้อม
น่าขนมแน่
ซื้อตลอดปีไก่นี่ก็ซื้อเนาะ
นี่อันนี้เขาคอย
ซื้อทานนั้น
เอาป้าว่าในนี้ของลูกเพิ่นอะไรนี่
แต่ว่าบีคอยไม่ได้เอาเลย
ลูกบ่เอาบ่มิกบ่
บีมันคอยมีเพลง
เอ้ยไซส์ M บิ๊ก
มื้อได้เข้าโรงเรียน
อ่า วันที่หนึ่ง
เออสิมานี่เข้าหมดทุกคนบ่โรงเรียนใดกะ
อืม
จักแหล้วโรงเรียนเด็กน้อยเขาเจอหาคันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็สิเป็นวันที่หนึ่ง
เนาะ
แม่อันนี้ของคอยเด้อ
อืม
อืม
เจ้าอะไรเอาโลด
มันเป็นชายไหม
ไปซื้อปึ้มซื้อซอ
อืม
เขาก็ซื้อเสื้อขาวให้อีหล่าสองโตหาพอดีหมด
งามในกระเป๋า
แปดสิบพัน
นี่ของน้องมุกเพิ่นสีขาวโรงเรียนบ่น้องนุ่งอยู่แหละมัน
เออ อันมันมีเครื่องนั่นเด้เครื่องบริษัทเขา
เป็น เป็นชุดของโรงเรียนเขาเด้
หักแพงได้เนาะ
แพง
เอาแพงก็แพงก็เอาแหละอืม
มันจะเป็นแล้วได้เข้าเงินเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
ตุ้มนี้ยังไม่ทันห่อนี่มื้อเลยว่างๆจะห่อ
เป็นเขาเรียนโรงเรียนเพิ่น
เกิบให้เกิบนางน้อยบ่
เกิบนางน้อยเพิ่นอยากได้เกิบอันนั้นเกิบผ้าใบก็ได้สองคู่แหละ
พี่
งามได้นางน้อยน่ะ
บ่แม่นอันนี้เกือบอีแม่
อืม
เออเท่าใดอันนี้ค่ะ
อืมเกิบแม่นี่ฮะ
เกิดคอยก็ได้
เออเช้าหาข้อยก็ซื้อเช้าหางามได้เช้าหาพันกีบซื้อทางเข้าเฮือนแม่เฒ่าหั่นเด้
25,000 อืม อืม
มีแต่เลาะตลาดบ่
เกือบไผ่ใบฮะ
เขาเปิดตลาด
ใส่ไปโรงเรียนบ่ได้ซ้ำเกือบไผ่ใบแบบนางน้อยนะพี่น้อง
จักแหละว่าผู้จักว่าจะไปตลาดจะผากซื้อหน่อไม้มาแกง
อ่ะให้เจ้า
อืม
อืม
ตัวนี้
เอาไหมอ่ะ เออเอาไป
ปแขกเพิ่นมาถามว่าเพิ่งบ่ได้เข้าโรงเรียนเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ไว้ในกระเป๋า
เอาใส่ถุงไว้เลย
ซื้อแล้วอันน่ะแขนยาวตัวหนึ่งแขนสั้นตัวหนึ่ง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ดโหมสี่มสามอะสิบเอ็ดสิบสองโหนี่แหละ ตุ้ม
เออ วันที่หนึ่งเนาะเขาเนาะ
เอาซื้อใส่อีก อืม
เขาซะ
แม่นเลยค่ะเข้า
เด็กน้อยเขาอยากเรียนเขาเซล
ร้านนี้เพิ่น มาของเอ้ยใส่น้ำงึบไปเลย
โอ้โอ้โอ้พักตู้พักตู้หมก
เออ พอดีอันเลยอะ
เปิดไปกินน้ำก่อน
มาแต่ตลาดกันอันนี้มาเลย <laughs> ขายเลย
ก็ให้น้องแม่
แม่ไปให้น้องเนี่ยได้หายเมื่อวานนี้ไปซื้ออย่างแล้วเขาเจ้ากระแถมมาอันหนึ่ง
อืมแถมมาอันหนึ่ง
ซื้อหยัง
ซื้ออย่างแล้วเขาก็แถมบิ๊กอันหนึ่ง
ซื้ออย่าง
อืมยางมัดผม
อืม
เออ
นี่เด้
เออ
ตัวไปอันนั้นฮันเดไม่ได้มาฮันเดแม่
เจสันก็เป็น
น้องมุกกะถงเพนเลยยังไม่ได้ซื้อสงสัยต้องไปซื้อถงอหย่างว่าถงลากเอาค่ะนะพี่น้อง
ต้องหาเอามันจังว่า
แม่นเพราะว่า
แม่ก็ไปละน้อยยานหลังหัก
ป้า หลังฮักเบิ่งน้องลุงนี่
อย่าล้างยากกันเนาะ
แปดก็โหพูดเอาไปอะพี่น้อง
เอ๊ะ เดี๋ยวแม่สิไปหาตำบักทั่วให้กินข้าวยาข้าวเลยนะลาป่าลาถูกไปซะน้องเมีย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย เริ่มตาแห้งทางนี้